ขอบคุณศูนย์ศูนย์หกชนีกรุงเทพ สามสถานที่ใดวหกแล้วแก้ไขวสิบแล้ววหกชนีกรุงเทพไปเนี่ย สิบ ใจวสิบไปเนี่ย
Test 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 หัวสองหัวสองเปลี่ยน
สองศูนย์สี่วัดเมืองหวายในขณะนี้ มีแสงเพลิงและกลุ่มควันมากน้อยเพียงใดไปเนี่ย
Test test ไม่มีเปลี่ยนไม่มี
ถามมีกลุ่มควันมากน้อยเพียงใด
ไม่มีไม่มีเปลี่ยนส่งไม่ถึงเปลี่ยนขออภัย ไม่ได้ไม่ได้รบกวนเปลี่ยนเพราะว่าอยู่ไกลส่งไม่ถึง test เครื่องอย่างเดียวเปลี่ยน
ตึงรัตนาที่สองฟังแจ้งได้
ครับครับไม่ได้รบกวนความถี่ครับ อยู่ไกลไกลแค่ test เครื่อง
จุดเกิดเหตุพิกัดแจ้งให้ทราบด้วยเปลี่ยน
จัดไป
เลยหนึ่งนะ
จัดไปจัดไป test เครื่องหน่อยครับ ขออนุญาตทดสอบเครื่องหน่อยครับ